ทักทายทุกคนนิดนึงค่ะ
ได้ครับ
ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
สวัสดีคร
บ
บสวัสดีครับ
ับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะแนะนำตัว
แนะแนะนำตัวกันอีกนิดนึงไหม
ได้
ได้ฮะอ๋อเก่งกันละ
<laughs> ไล่ไล่
ได้ฮะสวัสดีครับเก่งหฤษฎ์ครับผม
รับบทเป็น
ครับ รับบทเป็นพ่อครูพรานในเรื่องเขมจิราต้องรอดครับ
สั้นมาก
อ่า
โอ้ อ้าว
ว้าว
ว้าว
สวัสดีครับน้ำปิงนภัสกรครับรับบทเป็นเขมจิราครับ
ครับ
สวัสดีค่ะเกียรติสดาพรนะคะรับบทเป็นดำ
ครับเฟิร์สวันครับผมรับบทเป็นเจตนาครับ
อืม
ไป
โอเค
ไปต่อสิ
สวัสดีครับเติ้ลมาติมันครับรับบทเป็นชาญวีครับ
ว้าว
โอ้ โห และพวกเราคือ
บูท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 
โบทโบทโบท
บูทบูทบูท
บูธบูธ
อย่าออมอย่าออม energy energy
Energy ใจ
เอาอันนี้มา
ครับ
fitting กันค่ะเป็นยังไงบ้างคะได้แบบเข้า character ถ่ายรูป
ยังไม่ถ่าย
โอ้โห
เอาที่พี่กีนก่อน
เลยค่ะ
อ่ะพี่กินพี่กิน
ไม่ถ่ายรูป
พี่กีนก่อนเลยค่ะ
ยังไม่ถ่ายเลยค่ะแต่คิดว่าก็คือ
ยังไม่ได้ถ่ายพี่กินยังไม่ได้
<laughs> ยังไม่ถ่ายใช่
ถ่ายแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ทำเมื่อกี้เหรออ๋อเมื่อกี้นับว่าถ่ายแล้วเนาะ
อ๋อ <laughs> แต่ว่าถ่าย
อ่ะนับนับปัญหาละ
ก็บทลำพึงค่ะก็มันก็เหมือนแบบเรามาเข้า character ในเรื่องอะนะคะอะไรเงี้ยมา fitting ดูด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะมีเหมือนแบบ มากกว่านี้มีเอฟเฟกต์มีนู่นนั่นนี่ว่าเวลาเราเป็นผีแบบในเวอร์ชั่นอื่นๆจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะอืมก็จะเป็นประมาณนี้
เมื่อกี้มีพี่รอนแซวด้วย
ว่า
ถ่ายรูป
ค่ะจำไม่ได้แล้วรอนแซวว่าอะไรก็ไม่รู้
เป็นยังไงบ้าง ทำทำงานทำงานกับเพื่อนเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นครั้งแรกที่ทำงานกับรอนในฐานะที่รอนเป็นผู้กำกับ ปกติคือเราจะเป็นแบบเพื่อนที่ไปงานอีเวนต์ด้วยกันมาจาก เอ เอฟ ด้วยกันทำงานอย่างนี้ด้วยกันแต่ไม่เคยทำในฐานะที่กีเป็นนักแสดงแล้วรอนเป็นผู้กำกับนี่เป็นครั้งแรกค่ะ ก็รู้สึกว่า รอนมีความเป็นผู้นำแล้วก็มีความเป็นผู้กำกับมากๆเขาสวมวิญญาณความเป็นผู้กำกับเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ กินรู้สึกว่ากินกินรับอยากรับฟังเขาเยอะๆในสิ่งที่เขาพูดในสิ่งที่เขา brief อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะได้ อะไรใหม่ๆจากเพื่อนคนนี้ที่เขามีความตั้งใจมากๆอะค่ะอืม
อ่าอ่ะคู่นี้ก่อนค่ะพ่อครูกับ
ครับ
ครับผม
น้องเขมเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
โอ้
ตื่นกี่โมงคะ
ตื่นเอ่อเอ่อตีสี่ครึ่งฮะ
<laughs> อ
อุ้ย
ครับ
ืม
เขานัดเช้าขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับรถรถรับเช้าฮะ ครับ
อุ้ยเราขึ้นรถนักเรียนเหรอ
ครับขึ้นรถนักเรียนนะ
ไม่พ่อครูเขานั่งมาจากอุบลเลยครับเช้านี้อ่า
ใช่ครับ
ใช่เหรอ
สิบกว่าชั่วโมงได้
<laughs> ตื่นตีสี่
ไม่คือตอนเราก็ต้องเรียกองค์พ่อครูมาจากอุบลเลย
เรียกองค์เรียกองค์เรียกองค์
แล้วแล้วเขียนไปรับมาจากอุบลไหมคะ
เพราะว่าแบบ น้องเข็มอยู่กรุงเทพครับมาจากมาจากห่อพักที่มหาลัยครับก็เลย
อา
เราดูทิ้งเพื่อนอยู่นะ
แบบ <laughs>
เข้า character กันไหว
ครับผมต่อ
ครับก็ เอ่อตื่นเต้นที่ที่ได้มา มา on set เพราะว่าด้วยความที่เราเตรียมตัวมาค่อนข้างแบบใช้ระยะเวลาแบบค่อนข้างยาวนานนะครับแล้วก็พอได้มาแต่งองค์ทรงเครื่องแล้วก็รู้สึกว่า inner บางอย่างที่เราที่เรา ไม่ค่อยเห็นภาพอ่ะมันมาเห็นภาพในวันที่แบบเรา on set อะไรแบบเนี้ยแล้วก็ get อะไรบางอย่างที่มันอยู่ในตัวละครหรือแม้แต่ energy ที่ ที่พอตอนตอนเวิร์กช็อปกับตอน on set หรือตอน on lo อ่ะมันจะต่างกันทุก ทุก energy เลย มันก็ทำให้เราได้ได้รู้ limit ของตัวเองว่ามันตอนนี้เราขยายได้มากแค่ไหนอะไรแบบนี้ใช่ครับ
อืม
อ่ะน้องปิง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมากเลยครับ <laughs> ก็เขมจิรานะครับรู้สึกว่าความความตื่นเต้นของวันนี้ก็คือว่าเราได้กลับมาสวมใส่เสื้อผ้าได้มาเจอเพื่อนได้มาเจอตัวละครที่เราเคยถ่ายทำไปแล้วใน pilot เนาะแล้วการกลับมาครั้งนี้คือมันกลับมาในในร่างที่เราผ่านการเวิร์กช็อปผ่านการแบบเข้าถึงตัวละครเราเลยรู้สึกว่าทุกครั้งที่ทุกตัวละครเข้าไปถ่ายอีกครั้งหนึ่งทุกคนแบบจูนอินไวมากอย่างตัวเราเองที่เป็นเล่นเป็นเขมจิราครับก็รู้สึกว่าเราก็เข้าใจใน story ไวขึ้นอย่างเวลาพี่รอน brief มาว่าตอนนี้อยากให้น้องเขมคิดแบบนี้คิดถึงพ่อครูอยู่หรือกำลังเศร้าคิดถึงแม่อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราแบบ flow กับ emotion ได้เยอะขึ้นพอสมควรแล้วก็รู้สึกพร้อมมากๆเห็นภาพที่ออกมาตอน fitting ก็ก็ค่อนข้างสบายใจว่าตัวเองน่าจะน่าจะไปได้แล้วมันน่าจะต้องรอดจริงๆอะไรเงี้ยครับก็ประมาณนี้ครับ
อ่า
รอสิ
แล้วเมื่อกี้ถ่ายมีแบบหลาย mood เราอิน mood ไหนสุดคะ
อะไรนะครับ
เมื่อกี้ถ่ายแบบมีแบบหลายอารมณ์มากเลยกับพ่อครูเนาะเราแบบอินกับอารมณ์ไหนสุดเอ่ย
พ่อครูอิน mood ไหนสุดครับ
ครับ
<laughs>
in mood ไหนล่ะฮะ จริงๆมันมีมันมีซีนหนึ่งที่พี่รอนบีบบอกว่าแบบ เอ้ยเข็มอ่ะแบบใกล้ชิดพ่อครูหน่อยอะไรแบบนี้แบบเฉียดเฉียดกันอะไรแบบเนี้ยแล้วซึ่งมันมันเป็นความรู้สึกที่ผมไม่เคย ไม่เคยรู้สึกแบบนี้เลย เพราะว่าอย่างที่บอกว่าผมน้ำปิงอ่ะเป็นคนคนที่ค่อนข้าง skinship อะไรแบบเนี้ยแล้วพอต้องมาเล่นมาเล่นบทที่แบบเหมือนพระกับสีกาอะไรแบบเนี้ยผมก็รู้สึกรู้สึกว่าแบบ เออ
ผิดกฎมนเทียนบาน
ผมเพิ่ง ใช่ผมเพิ่งเคยรู้สึกความรู้สึกนี้เหมือนกันอะไรแบบเนี้ยที่มันแค่แบบได้แค่เฉียดเฉียดกัน
ผิดศีลนี้เหรอ
แต่เนื้อต้องตัวกันไม่ได้อะไรแบบนี้
อ่
ครับ
ใช่
าอยู่ใกล้กันแต่ไม่สามารถที่จะจับมือกันได้อย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ
โอ
แต่มันไกลแสนไกล
แต่พอเอื้อมไป้แล้วอาจจะเจอผีสาว
ฝั่งนี้ร้องเพลงแล้วจ้ะ
อ๋อ
อ่าอ่ะ
มา
ไม่แต่ว่าก็จริงๆแล้วถ้าสำหรับน้ำปิงนะน้ำปิงรู้สึกว่าเอ่อบาง
ครับ
brief ที่บอกว่าแบบตอนที่พ่อครูกับน้องเข็มแบบหมายถึงว่ามีความรู้สึกกันขึ้นมาแล้วหรือว่าอะไรเงี้ยครับเป็นอะไรที่แบบแบบรู้สึกแปลกครับรู้สึกแปลกสำหรับน้ำปิงมากๆเพราะว่าเหมือนก่อนหน้านั้นมันคือแบบเอ้ยเราใกล้กันไม่ค่อยได้แต่พอต้องแบบอยู่ในจุดที่เขาแบบจับแขนเราหรือว่าอยู่ข้างหลังเราอะไรเงี้ยเมื่อกี้ก็เลยแบบว่าบอกพี่ๆในไลฟ์แบบว่าพี่ๆอย่าเพิ่งให้คนอื่นได้ดูนะครับเพราะว่าเราก็เขินอยู่เหมือนกันก็อยากให้รอดูในแบบสิ่งที่จะปล่อยออกมาอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ซึ่งไม่ชินครับการที่พ่อครูจะแบบว่ามาจับมาอะไรเงี้ยก็รอ
เออ
เดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ชินค่ะ
รอรอดูครับ
แล้วก็
เดี๋ยวก็ชิน
เออเดี๋ยวก็ชิ
เดี๋ยวก็ชินมื
ใช่เดี๋ยวก็ชินมือพี่
แล้วแต่แต่
น่าจะชินมือพี่ลำพึงก่อนเมื่อกี้แบบเกาะ
ฝนก็ชินมือ
คือไอความรู้สึกที่ว่าเอ้ยมาโอบจากข้างหลังอะไรเงี้ยเราเราตอนนี้ยังไม่ค่อยชินกับพ่อครูแต่ว่าถ้ากับพี่ลำพึงเนี่ยค่อนข้างชิน
ไหล่ทั้งสองคนเลย
ว่าแบบเป็นการเข้ามาข้างหลังแล้วแบบว่า
ชินมือ
เออ
จับตรงปากเราหรือแบบ
เออ
หรือจิกหัว
จริงเหรอจริง
จิกหัวอะไรเงี้ยก็ก็ก็ไม่แต่ไม่เป็นไรครับเป็นแบบความรู้สึกคนละแบบที่
อ๋อค่ะ
ดีใจเหมือนกันครับเป็นเกียรติที่โดนพี่ลำพึงแบบจิกหัว
มีมากกว่านี้ค่ะในซีรีส์จะมีมากกว่านี้
ประมาณนี้ครับ ครับ
เอามาทีมนี้บ้างทีม support บ้าง
ฝั่งนี้ค่ะ
ครับผม
ตอนอยู่เฟิร์สวันยังไงฮะ
ครับ
ยังไงสิ
กับ
คำถามว่าอะไรนะครับ
วันนี้เข้าซีน
รู้สึกยังไง
ถ่ายรูปเนาะ
อ่
เออ
เออเข้า character เข้าชุดด้วยเป็นยังไงคะ
าวันนี้ อ่า วันนี้ก็รู้สึกว่าตัวเองเหมือนแบบว่าที่ที่เวิร์กช็อปมาก็เอามาใช้งานในวันนี้ด้วยได้ด้วยครับอ่าก็รู้สึกว่าเป็นเป็นเป็นตัวละครมากกว่าที่ครั้งที่แล้วที่ที่มาถ่ายโปสเตอร์รู้สึกว่าแบบเราเรา
เฮ้ยขอบคุณมากครับ
จริง
จริงๆก็ อย่างอย่างอย่างที่ทุกคน อย่างที่ทุกคนพูดพูดพูดมาเลยว่า แต่ละคนก็แบบ ดูเป็น character ตัวนั้นแล้วจริง ๆ ครับ คือเราอย่างอย่างที่ทุกคนรู้ว่าเราเวิร์กช็อปกันหนักมากๆ แล้วช่วงนี้ก็คือแทบทุกวันเลยครับ ก็พรุ่งนี้ก็ยังเวิร์กช็อปกันอยู่
ใช่
ใช่ครับ มันเลยทำให้เราแบบ เราเริ่มเข้าใจมากขึ้นแล้วพอมามาได้ใส่ชุดได้ใส่แบบ costume ที่มันเป็นตัวละครมากขึ้นมันทำให้เราแบบ อย่างที่เก่งบอกว่ามันมันทำให้เรารู้สึก
ใช่ใช่
ตรงนั้นจริง ๆ ว่าแบบเหมือน ใส่แว่นแล้วรู้สึกเป็นชาญวิทย์อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่อยู่ใกล้เจตนาแล้วรู้สึกเป็นชาญวิทย์เอออะไรอย่างงี้ใช่ครับ
อ่า เออ อันนี้ชันชันวิทย์เหรอฮะ
ฮะครับผม <laughs> ใช่ครับใช่ใช่ครับ
เออ
ประมาณนั้นครับ
อ่าเห็นหลายๆคนบอกว่าภาพออกไปนี่คือแบบเหมือนทุกคนเหมือนเดินออกมาจากนิยายเลยอ่าเป็นยังไงบ้างคะแต่ละคน
ครับ
พี่กินก่อนเลยไหมครับ
เนี่ย
คือกำลังยืนฟังว่า
พี่กินมาครับพี่กินมา
พี่รู้แล้วนะคะใครที่ไว้ใจไม่ได้เนี่ยค่ะคนนี้ค่ะโยนก่อน
สี่คนเลยค่ะกำลังงงอยู่เนี่ยค่ะ อ่ะน้ำอ่ะน้องเขมจิราเลยค่ะ
อ่าเอาละ
ออกมาจากนวนิยายค่ะ
อุ้ย พี่ลำพึงเขาก็ร้ายเหมือนกันนะครับ โยนกลับมาให้แต่ว่า เออ รู้สึกยังไงก็ก็รู้สึกดีใจครับที่ feedback ค่อนข้างดีเลย เพราะว่าตั้งแต่ที่เราได้รับรู้ว่าเราจะต้องเข้าไปอยู่ในโปรเจกต์นี้หนึ่งในความกดดันเลยคือ แฟนนิยายของเอ่อเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะเนาะแล้วแล้วความคาดหวังค่อนข้างสูงต่อทุกตัวละครเลยทั้งทั้งหมดเลยทุก cast นะครับซึ่ง การได้มาถึงผ่านอะไรก็ตามจนมาถึงวัน fitting วันนี้แล้วแฟนคลับยังบอกว่า เอ้ยดีใจที่เป็น casting ทีมนี้ดีใจที่ทีมงานแบบเลือกคนกลุ่มนี้แล้วเขาก็รู้สึกอินไปกับเรื่องราวแบบกลับไปอ่านนิยายก็เห็นเป็นหน้าพวกเราอะไรเงี้ยเรารู้สึกดีใจมาก appreciate มากก็ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เพิ่งมาติดตามหรือแฟนนิยายอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่ที่ให้การ support ตลอดมาแล้วก็เห็นถึงความตั้งใจที่พวกเราแบบใส่ลงไปในเขมจิราต้องรอดในเวอร์ชั่นของ MandeeWork นะครับก็ขอบคุณมากๆจริงๆครับ
พี่กินคะ ขนาด
เอาจริงๆกินแบบว่า มาจากน้องๆแบบจริงๆก็คือตอนช่วงบวงสรวงแล้วก็ตอนช่วง pilot อะค่ะแล้วก็มาช่วงนี้อาจจะแบบไม่ได้เวิร์กช็อปกับน้องตลอดอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็รับรู้มาว่าน้องๆเวิร์กช็อปตลอดทำงานทำการบ้านหนักอะไรเงี้ยค่ะ ก็ดีใจที่แบบว่าเด็กรุ่นใหม่มีความตั้งใจสูงมีความทุ่มเทแล้วก็แบบเหมือน อยากจะทำออกมาให้ดี ดูแก่มากเลยอ่ะฉันดูดูแบบอาวุโสมากเลยไม่แต่จริงๆค่ะเพราะว่าเหมือนเหมือน ในวงการนี้มันเกิดขึ้นง่ายเกิดขึ้นเร็วอะไรเงี้ยค่ะอยู่ที่ว่าเราจะ ประพฤติตัวยังไงแล้วจะแสดงความสามารถของเราออกมายังไงให้เราสามารถอยู่ได้ยาวอะไรเงี้ยจริงๆก็รู้สึกว่าเออแบบทีมนี้ทั้งตัวพี่ออฟเองดูมันดีเองน้องๆเองอ่ะเขามี ความตั้งใจสูงมากจริงๆก็เลยกินคิดว่ามันน่าจะออกมาดีมากๆจากที่เห็นแต่วันที่แบบถ่าย pilot อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะอย่างตัวเก่งเนอะทุกคนบอกว่าแบบยิ่งเข้าชุดนี้ปุ๊บแบบดูแบบขลังมากเออเป็นยังไงบ้างคะพร้อมแบบ
ครับผม
พูดภาษาอีสานเลยไหมจะได้ดูขลังจริงไม่ดีกว่า
ไล่คาถาหรือยัง
ผมบอกภาษาอีสานหน่อย
เนาะโอเค เอ้ยว่าได้
เฮ้ย
เบาอยู่เบา
จักหน่อยอ่ะ
บอกได้บอกได้
อยู่
อ้าวได้จักหน่อยนึง
จักหน่อยนึง
เออ
ครับผม <laughs> ก็ อย่างอย่างอย่างที่ผมบอกเลยครับว่า costume หรือแม้แต่ location ผู้กำกับที่เขาเห็นภาพในในการวาง scope งาน พอเขามาบีบเรา มันทำให้เราเห็นภาพในการที่เราจะเล่นชัดขึ้น แล้วก็ เห็นถึง attitude บางอย่างของตัวละครฮะ อย่างอย่างอย่างวันนั้นวันที่บวงสรวงอ่ะทุกคนบอกว่าเฮ้ยทุกคนเหมือนหลุดออกมาจากนิยายเลยอะไรแบบเนี้ย มันก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ที่ทำให้ทุกคนเป็นแบบนั้นก็เพราะว่าเรามีความเชื่ออย่างหนึ่งที่ที่เรานับถืออยู่มี direction ความเชื่อที่มันตรงกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนวันนี้ก็เหมือนกันก็ เราอยากทำออกมาให้ดีที่สุดใช่ครับก็เป็นตัวละคร ทำการบ้านเป็นตัวละครออกมา น่าจะเป็นเรื่องนั้นมากกว่าในเรื่องของแบบการทำงานอะไรใช่ครับ
อ่ะแล้วนี่คือเรา fitting แล้วเราจะเปิดกล้องกันเมื่อไหร่อะคะ
จริงๆก็
พูดได้ไหมครับ ก็จริงๆจะมีการเปิดกล้องเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งก็ เร็วขนาดกระทั่งที่ว่าอาทิตย์หน้าครับ
วันที่ไหมวันที่มีไหม
วันที่อะไร
วันที่เท่าไหร่พูดได้ไหม
จะพูดเลยไหมครับ
ได้ไหมอ่ะ
พูดได้ไหมครับ วันที่
ครับ
พูดแล้วห้ามคืนคำนะ
ปะ
พูดได้พูดได้พี่เขาพี่เขาพยักหน้า
อ่าเออพี่
พี่ออฟ
พี่เขาพยักหน้าวัน
พี่เอาไปยังหน้าแล้ว
พี่ออฟพยักหน้าแล้ว
ที่เท่าไหร่คิวหนึ่งวันที่เท่าไหร่
วันที่เท่าไหร่ครับคุณเจต
วันที่เท่าไหร่พี่เติ้ล
แต่แต่ว่าพี่ออฟยื่นกัดฟันอยู่นะ
ได้ใช่ไหมครับพี่ออฟ
พี่ออฟบอกพูดได้พูดได้นะพูดได้
วัน
คิวคิวหนึ่งวันที่
วันที่ สิบ
สิบ
พูดออกมา
สิบสองครับ
เออ
ซึ่งเป็นวันที่มีฤกษ์ดีครับ
ครับผม
เพราะว่าฤกษ์ดีเนี่ย
พระจันทร์เต็มดวงค่ะวันนั้น
ใช่ครับแล้วก็
ใช่ครับ
วันลอยกระทงเหรอ
ไม่ใช่หนูไม่รู้มั่ว
มันเป็นวันที่เป็นวันมงคลแหละเพราะว่ามันเป็นวันที่เราตัดสินใจจะเริ่มเนาะเพราะฉะนั้นมันก็คือฤกษ์
ครับ
ก็คือเป็นวันดี
ดีของเรานั่นแหละครับก็
ใช่ใช่
ครับผม
หวังว่าทุกๆคนจะติดตามคิวหนึ่งแล้วก็พวกเราเองก็ตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่า
ครับ
พยายามเนาะพยายามจะเก็บเอ่อ scene แล้วก็ location ที่เป็นในกรุงเทพใกล้ๆกรุงเทพให้ให้หมด
ใช่ใช่
ให้หมดภายในวันเดียวค่ะ
ก่อนนะครับก่อนที่
อ๋
โอ้โห
ยอม
อ
พี่ละมึง ครับก็อยากให้อยากให้ทุกๆทุกๆ scene ในกรุงเทพแบบสำเร็จขึ้นจบลงไวๆหมายถึงว่าพยายาม
สำเร็จขึ้นจบลงในวันใช่ใช่
อยากอยากเก็บให้ครบก่อนก่อนที่เราจะเข้าป่ากันในปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
เริ่ม เริ่มที่เยาวราช
<laughs> เริ่ม
เริ่มที่เยาวราช
อันนี้แก
เยาวราช
เที่ยงคืนเหรอหรืออะไร
แกเป็นนักท่องเที่ยวเหรอจ๊ะ
หิวหิวอะหิวเกาลัด
แล้วไปต่อที่บรรทัดทอง
นะบรรทัดทองก็
อ่า
อ้าวไม่แน่น้องเข็มไปเดินเยาวราชหรือเปล่า
ดีนะ
เอ
เ
เอ
อ
อแล้วพ่อครูมาตามหา
ออ
อันเนี้ยเราไม่ได้ถ่ายแล้วแหละเราน่าจะไปกินกันเราน่าจะไปหาอะไรกินกัน
หรือเปล่า ครับครับแต่ว่าตาม plan ที่เราคุยกันก็คือในภายในปีนี้จะเก็บในกรุงเทพให้ได้มากที่สุดครับแล้ว
ครับ
ครับ
ปีหน้าเราเราว่ากันอีกทีว่าเราจะเปลี่ยน location ไปที่ไหนแต่ว่า
แล้วออกอากาศเมื่อไหร่คะ
เออ
ออกอากาศเมื่อไหร่นะครับ วันนี้มีทางช่องวันมาถ่ายไหมครับ อ๋อไม่มีโอเคทางทางเราก็ยังไม่ทราบเหมือนกันครับอาจจะ
ออกอากาศเมื่อไหร่ เออค่ะ
เราเลือกสามช่องวันใช่ไหม
เอาเป็นว่าเร็วๆนี้ แต่ได้ดูแน่นอนค่ะที่น้องพูดทั้งหมดก็คือได้ดูแน่นอนปีหน้า
ครับ
อ่า
ใช่ครับ
ครับ
ปีหน้าปลายปีเราเล่นค่ะไม่ใช่ค่ะปีหน้าปีหน้า
อ่ะอ่ะแต่ว่าพอหลังจากคิวหนึ่งเก็บในกรุงเทพแล้วเดี๋ยวต้องมีแบบไปต่างจังหวัดแน่นอนเออต้องแบบ
ครับ
มีครับ
ครับ
มีเตรียมความพร้อมอะไรยังไงกันไหมคะ
มี
ยากันยุงค่ะ
ยากันยุง
อ่าก็แล้วก็เต็นท์อะไร
ประสบการณ์ประสบการณ์
เต็นท์
แบบเนี้ย
ล่ม
พี่เอาเป
เก้าอี้
ค่ะ
พี่เอาเปไป
สนาม
ยากันยุงล่มค่ะ
เป
น้ำปิงก็เตรียมเตาอังโลกับกระทะหมูกระทะไปแล้วครับตอนนี้เพราะ
โอ้โ
อ่า
ว่า
ห
เราเตรียมอะไร
อ้าวผมผมก็ไปไปขโมยของเพื่อนๆเนี่ยแหละครับใช่
อ๋อ
เตรียมก็คืออย่างเดียวคนเตรียม
ไม่เอา
spoil
เตรียมอะไรนะครับ
เตรียม spoil
เตรียม spoil
เตรียม spoil
โอ้ยมันจะดีเหรอครับมันไม่ได้มันเดี๋ยวผมจะโดน
อ่ะงั้นคิว
ทำได้ทำได้
ว่า
คิวสองวันที่
ทำได้ทำได้
ฮะคิวสองวันที่ต่อกันเลยครับ
โอ้ยยอม ยอมยอม
อ่ะ
พี่ไม่เกี่ยว
เมื่อกี้มันชุลมุน
อ๋อ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่มีใครได้ยิน
ไม่ได้ยิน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 
ค่ะ
ครับไปไปต่อดีกว่าครับ
ค่ะ
ใช่
อันนั้นฝากให้แฟนๆติดตามเนี่ยใกล้จะเปิดคิวถึงแล้วอ่า
ครับ
โยนกันเก่ง
ครับผมก็
เดี๋ยวช่วยกันช่วยกัน
ขอฝากเขมจิราต้องรอดด้วยนะครับ ก็เราจะเปิดกล้องกันอาทิตย์หน้าแล้วนะครับ ก็ฝากให้กำลังใจนะครับ แล้วก็ฝากให้กำลังใจผ่านแฮชแท็กในวันเปิดกล้องด้วยนะครับ รวมถึงแฮชแท็กวันนี้ด้วยเนาะก็ Fitting เขมจิราต้องรอดนะครับ ก็ อ่ารับรองว่าพวกเราจะทำงานอย่างหนักนะครับ เพื่อที่จะ ทำซีรีส์เรื่องนี้ออกมาให้ดีที่สุดครับ
ใช่ก็วันนี้ขอบคุณด้วยนะครับ
เยี่ยมมาก
เพราะว่าตั้งแต่เช้าเนาะแบบเห็น
ใช่
ครับ
พี่ๆเริ่มเทรน
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
กันตั้งแต่แปด
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยฮะ
โมง ใช่ไหมครับแปดโมงกว่าๆ
ใช่
มารอ
แล้วก็
บางคนมาตั้งแต่เจ็ดโมง
กันอยู่ข้างหน้า
ใช่ใช่ก็ติดเทรนด์อันดับหนึ่งเนาะทั้งแบบแฮชแท็กทั้ง
ครับผม
keyword ก็ขอบคุณมากๆที่ support พวกเราในทุกๆครั้งที่มีอีเวนต์เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ส่องตามส่องตามอ่านตลอดเนาะเห็นว่าแบบทุกคนช่วยกัน
ครับผม
support แบบนี้ก็อุ่นใจคิดว่าต่อๆไปก็คงจะแบบ อยู่กันอย่างนี้นะครับ แล้วก็มี inter fan ด้วยเนาะสำหรับเขมจิราต้องรอดก็รู้สึกว่ามีแฟนๆ จากหลายประเทศมากๆ ก็ขอบคุณนะครับ
ใช่ครับ
so thank you so much uh, international fans uh, about like support us in every single way, so we really appreciate. And today it's a fitting day and you guys send all the love and support to like uh, hashtag uh, เขมจิรา fitting นะครับ so please support us uh, along the way from now and like forever till we till we will release like the series. So thank you so much ครับ
เย้
เย้ แปลว่าอะไรเฟิร์ส
ฮะ
อ๋อ
เดี๋ยวให้พี่เติ้ลแปลดีกว่า
อ่า
ครับ
ผ่าน
แปลเป็นไทย
จริงๆก็อย่างก็อย่างที่น้ำปิงพูดเป็นภาษาไทยก่อนหน้านี้ไปแล้วก็
อ่า ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นซับไว้ให้ข้างล่าง
อ่าเดี๋ยวเรา
อ่
ถ้างั้น
มีครับ
าโอเค
อ่า
ไม่พี่เติ้ลเอาหน่อยหรือเปล่าเป็นแบบว่าละตินหรือเปล่า
อ่าครับผมก็
เป็นภาษาอื่นไหมล่ะ
ภาษาละติน
ภาษาเอาเป็นภาษาไทยดีกว่า
อ๋อ
ครับผมก็
อ่า
อย่างที่น้ำปิงบอกนะครับก็ขอฝากเขมจิราต้องรอดด้วยนะครับพวกเราตั้งสัญญาว่าจะตั้งใจทำงานอย่างหนักแน่นอนครับแล้วก็
อะไรนะ
อย่างที่น้ำปิงบอกว่าปีนี้ก็จะถ่ายคิวของกรุงเทพทั้งหมดคิวคิวที่ถ่ายอาจจะไม่ได้เยอะมาก
สกิปเลยฉัน
ครับ
ครับผมแต่ว่าก็ไม่ก็ไม่ได้น้อยเกินไปแน่นอนครับส่วนปีหน้า
ครับ ไม่เยอะมากแล้วก็ไม่ได้น้อย
ไม่เยอะมากก็ไม่น้อยเกินไป
อ่าโอเค
แต่แต่
กลางกลางกลาง
กลาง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 
เอาเราทำเต็ม
กลางๆ
กลาง
ที่ทำเต็มที่
อ่า
เต็มที่ครับแล้วปีหน้าเราก็จะไล่ถ่ายอย่างเต็มที่อย่างแน่นอนครับผมก็ขอ
อ่า
อ๋อ
ฝากทุกคนติดตามเขมจิราต้องรอดด้วยนะครับ
ถูกต้องถูกต้องแล้วก็อยากฝากอีกเรื่องหนึ่งครับคือที่เห็นวันนี้ยังไม่หมดนะครับคือ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
จริงๆเราแอบคุยแล้วว่าพูดได้ไหมก็คือพูดได้จริงๆวันนี้เรามีแบบว่าอย่างที่บอกว่า
ครับ
casting นักแสดงทุกคนที่เป็นนักแสดงสมทบเนี่ยเราคัดเลือกกันมาอย่างดีแล้วก็
ครับ
วันนี้เราได้รับเกียรติจากพี่กรีนนะครับมาแบบในวัน fitting วันแรกแต่ว่าเราจะมี fitting ภายในยังมีแบบอะไรที่รอ fitting วันหลังอีกนะครับยังมีอีก
อ่า
อาจารย์ยัง
หลาก
fitting วัน
บอกทีหลัง
หลายตัวละครที่
หลัง
เอาไปจิ้วไปจิ้วไปจิ้ว
เรายังไม่ได้เปิดเผย ก็รอติดตาม
อ่า
ก็อย่างที่เรารู้ก็มีพี่เจนิสใช่ไหมครับ
อ่
ครับ
แล้ว
า
ผม
ก็มีตัวละครที่ เรายังไม่พูดยังพูดไม่ได้อีกหลากหลากหลายตัวไอ้ด่างอะไรเงี้ยฮะเราก็ยังเราก็
ด่างด่างด่าง ไอ้ด่างไอ้ด่างไอ้ด่าง
เดี๋ยวรอน้องด่างมา fitting ก็รอติดตามนะครับ
อ่า
<laughs> ประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
พี่กินมี
พี่กินไหนพี่กิน
มีมีอะไรฝากไหม
ครบหมดแล้ว
อ๋อโอเค
เอาเหรอ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
<laughs> ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บขอบคุณนะ
ับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะขออนุญาตภาพนิ่งก็นี้นะคะหนึ่งสองสามค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอตรงกลางนะคะต้องมานะ ขอบคุณค่ะต่อไปขอกล้องนี้นะคะ กล้องนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ